จังหวัดหนองคาย ฝรั่งอินทรีย์อารมณ์ดีดินลุ่มน้ำโขง ฝรั่งกิมจูดินลุ่มน้ำโขง ปลูกริมแม่น้ำโขง ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ปลูกแบบอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลง แถมเปิดเพลงให้ฟังเป็นฝรั่งอารมณ์ดี ให้ลูกโต เก็บขายได้ทั้งปี ปลอดภัยทั้งเกษตรกรผู้ปลูก และลูกค้าที่รับประทาน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องเน้นการขายแบบออนไลน์ แต่ใครมาที่สวนให้รับประทานฟรี สวนฝรั่งริมโขง ณรงค์ออร์แกนิคฟาร์ม บ้านสะพานทอง หมู่ที่ ห้า ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ของนายณรงค์ ฝาจันทร์ อายุ หกสิบสี่ ปี ข้าราชการครูบำนาญ ที่ผันตัวเองลาออกจากครูที่ทำมาเป็นเวลา ยี่สิบหก ปี มาทำงานบริษัทที่เกี่ยวกับการเกษตร ได้มีโอกาสไปทำงานและศึกษาดูงานด้านการเกษตรในหลายประเทศ ก่อนจะลาออก แล้วนำความรู้ที่ได้มาทำการเกษตรของตนเอง ตั้งเป้าให้เกษตรกรในพื้นที่หันมาทำการเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์ เพื่อลดต้นทุนในการทำการเกษตร โดยได้ปลูกฝรั่งพันธุ์กิมจู บนเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ และมีการปลูกพืชชนิดอื่นด้วย ทั้งมะละกอ มันเบอร์รี่ มีการปลูกตะไคร้หอม สลับเพื่อไล่แมลง เน้นทำการเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน ตามรอยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ปลูกมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเศษ ให้ผลผลิตขายอย่างต่อเนื่อง ห้าพัน ถึง หกพัน บาทต่อสัปดาห์ และมีรายได้จากการขายผลิตผลทางการเกษตรทุกวัน ขณะนี้ผลผลิตไม่พอขาย เพราะคนในพื้นที่ชอบรับประทานผลไม้ที่สดและปลอดภัย อีกทั้งยังได้ขายออนไลน์ผ่านโซเชียล ให้กับลูกค้าทั่วประเทศ ซึ่งฝรั่งที่ปลูก นอกจากจะมีความปลอดภัยจากสารเคมีแล้ว ยังเป็นฝรั่งอารมณ์ดี เพราะที่สวนมีการพูดคุยกับต้นฝรั่ง และเปิดเพลงให้ฝรั่งที่ปลูกได้ฟังเป็นประจำ
สำหรับพื้นที่การปลูกฝรั่ง จุดนี้นะครับที่เป็นสวนฝรั่งริมโขงนะครับ
ครับผม
โดยในชื่อสวนคือณรงค์ออร์แกนิกฟาร์ม
ครับ
ในการปลูกฝรั่งนั้น ภูมิหลังก็คือจุดที่เป็นจุดประกายให้ก็คือ ลูกสาวนะครับ
ครับ
ลูกสาว เป็นอาจารย์สอน ท่องท่องเที่ยวนะครับ
ครับผม
ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี
ครับผม
ก็อยากจะให้พ่อมาทำเกษตรเชิงท่องเที่ยว
ครับ
แล้วก็ให้เน้นเกษตรอินทรีย์นะครับเพราะว่าช่วงนี้
อืม เคมีมาแรง
ครับผม
ครับ
เพราะว่า เราก็บริโภคด้วยแล้วก็คนข้างเคียงแล้วก็
อืม ครับ
ชุมชนหรือคนทั่วไปก็จะได้มีสุขภาพที่ดีปลอดจากสารเคมี
ครับ ครับผม
แล้วก็จะเป็นต้นแบบเพื่อที่จะเป็นต้นแบบให้ชาวสวนในแถบริมโขงนี้ได้ได้ลดการใช้เคมีลงนะครับนี่คือเป็นจุดสำคัญแล้วก็ใช้
อืม ครับ
ในพื้นที่นี้สามไร่
ครับ
ก็ปลูก แบ่งพื้นที่ในการปลูกฝรั่งนี้อยู่หนึ่งไร่
ครับผม
แล้วก็ปลูกข้าวปลูกฟักทองเป็นไร่นาส่วนผสมตาม
ครับผม
ตาม รอยของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ครับผม
แล้ว สำหรับ ที่ปลูกจุดนี้ก็มี จะปลูกฝรั่งสองร้อยต้นมะละกอสองร้อยต้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็มอนเบอรี่ ปลูก ข้าวอินทรีย์เกษตรอินทรีย์
ครับ
แล้วก็ปลูกตะไคร้เพื่อที่จะลด การสูญเสียลงคือในการป้องกันแมลงไปด้วยในตัวด้วย
ครับผม
แล้วก็เราจะปลูกเสาวรสสองร้อยต้นนะครับเป็น
อืม ใน ในพื้นที่เดียวกันนี่แหละสาม
เป็นพื้นที่เดียวกันเพราะว่าเราจะมีรายได้อยู่ตลอดทั้งปีนะครับ
ครับผม โดยเฉพาะฝรั่งนี้เราปลูกพันธุ์อะไรครับ แล้วก็ตลาดเราอยู่ตรงไหนครับ
สำหรับฝรั่งเราปลูกพันธุ์กิมจูนะครับสำหรับตลาดนั้น
ครับผม
เราจะใช้ ใช้ โดยการ Facebook และก็ ไลน์นะครับส่ง
Social ต่าง ๆ
ครับโซเชียลในการส่งตลาด
ครับผม
ซึ่งแล้วก็จะขายทุกวันนะครับขายทุกวันแต่ก่อนเรา
ครับผม ครับ
ขายประมาณ ประมาณ สามพัน กว่าบาทต้นๆ สามพัน กว่าบาท
ครับ
ต่อ ต่อเดือนตัวนี้จะประมาณห้า
ครับ
ห้าพันกว่า ห้าถึงหกพัน บาท
ต่อ ต่อต้นใช่ไหม
ไม่ต่อต่อสัปดาห์นะครับ
ต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์
หมายว่าทั้ง ทั้งหมดที่ ที่ว่า
ทั้งหมดนี้มันจะออกลูกให้เราตลอดทั้งปีนะครับ
ครับ
แล้วก็เราใช้ส่วนเกษตรอินทรีย์ที่เราใช้ก็คือจะใช้ฮอร์โมน ฮอร์โมนไข่สำหรับเร่งดอกนะครับ
ครับผม
สำหรับฮอร์โมนฮอร์โมนหวานที่เราทำก็สำหรับ เพื่อที่จะให้ผลไม้กรอบแล้วก็ เพิ่มความหวานขึ้นนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วพื้นฐานก็คือเราจะใช้ มูลสัตว์
ครับ
ขี้วัวขี้ไก่พวกนี้นะ
อืม
มามา ทุกสามเดือนเราจะใช้ประมาณ สิบห้ากิโลต่อต้นหนึ่ง
ครับผม ครับผม
ทุกทุกสามเดือน
ครับ
ผลไม้เราถึงจะออกทั้งออกออกได้ทั้งปีนะครับ
ครับ
ส่วน ช่วงนี้ไม่พอกับจำจำหน่ายนะครับเพราะว่าในชุมชนของเราก็นิยมในการที่จะ
ครับผม
ทานผลไม้ที่ที่สด
ครับ
แล้วก็ปลอดปลอดสาร
ครับผม
แล้วก็สำหรับแบรนด์ของเราก็จะมี จะมีปุ๋ยชีวภาพ
อืม
สำหรับจำหน่ายแล้วแจกจ่ายให้กับชุมชนเราด้วยนะครับ
ครับผม
ส่วนชุมชนไหนที่ที่อยากจะได้อยากจะเอาไปต่อยอดแล้วก็แจกฟรี
ครับผม
ส่วนที่อยู่ทางไกลทางทางเน็ตแล้วก็ จะขายตามราคา ตามตามราคาที่ ที่ใกล้หรือไกลนะครับประมาณนั้นครับเพื่อที่จะคืออยากจะให้เกษตรกรเรานะครับหันมาใช้เกษตรอินทรีย์นะครับ จะเป็นผลดีต่อสุขภาพของของเราผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคด้วย
ครับ
นะครับ แล้วเราเราก็เข้าสู่ กลุ่มอาเซียนซึ่งอันนี้สำคัญเราจะสามารถนำไปจำหน่ายกับประเทศเพื่อนบ้านเราได้
ครับ
โดยที่
อืม
โดยที่เป็น เป็นส่วนหนึ่งของทำให้รายได้ของเกษตรกรน่ะ
ครับ
มีตลอดทั้งปีแล้วก็ขยายกิจการของ ของเกษตรเรานะครับ โดยเฉพาะมันเรามีผลไม้หลายอย่าง อย่างเช่น ฟักทอง พริก มะเขือ แตงแล้วก็พวกดอกไม้ดอกไม้ไอ้ที่นิยมปลูกในพื้นที่ในศรีใหม่ก็คือดอกดาวเรืองนะครับที่จะเราส่งขายไปยังประเทศเพื่อนบ้านของเรา
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ก็อยากจะฝากเกษตรกร ว่า เราลดต้นทุนการผลิตโดยที่จะ มาใช้ อินทรีย์ในการ ในการ ในการให้ให้ปุ๋ยทาง
ครับ
ทางใบทางลำต้นนะครับทางทางราก
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ครับผม
เราลดการสูญเสีย
ครับ
ก็คือใช้ กำจัดแมลงวันทองนะโดยโดยใช้ขวด
ครับ ครับผม
โดยใช้ขวด ซึ่งตัวอย่างก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
นั่นแหละครับ ใช้ขวดใช้กลิ่นของใบกะเพรานะครับ
อืม
ทุกเจ็ดวันเราต้องเปลี่ยนน้ำให้เขา
ครับผม ครับผม
นะเขาจะลงไปจนกว่ามันจะลด เป็นการลดการสูญเสีย
ครับ
ได้เยอะเลยครับสำหรับ เขาฝากเกษตรกรที่ปลูกไม้ผลนะครับอย่าลืมทำ
ครับ
ตัวดักแมลงวันทองไว้นะครับ
ครับผม ครับ ในส่วนของฝรั่งนี่ต้องใช้เวลาในการปลูกกี่ปีถึงได้ผลผลิต แล้วก็ช่วงที่เก็บผลผลิตนี่มันได้ทั้งปีหรือเปล่า ถ้าหลังจากที่มันเก็บผลผลิตได้แล้ว
ครับเริ่มจากการปลูกเลยนะครับเราจะใช้เวลาประมาณเจ็ดเดือนแล้วจะออกดอก
ครับ อืม
ครับ
ครับ
เดือนที่เจ็ดมันออกดอกแล้วครับ
ครับ
ออกดอกให้เราแล้วก็สำหรับฝรั่งที่นี่ มันดินแถบ
ลุ่มน้ำโขง
แถบลุ่มแม่น้ำโขงหรือแถบปากแม่น้ำนะครับ
ครับ ครับ
มันจะมีฮิวมัสมีไอ้พวก
อืม
สารสำหรับ
ที่พืชต้องการ
ครับที่พืชต้องการแล้วน้ำที่เราเอามาลดก็คือเอาน้ำโขงนะครับ
อืม
เอาน้ำโขงโดยการใช้ระบบน้ำพุ่งนะครับ
ครับ ครับ
พอ เราต้องการให้น้ำแล้วก็สับคัทเอาท์นะครับหรือว่าตั้งเวลาไว้ตั้งตั้งเวลาให้มันลดให้เราเอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ส่วน ผลของเรามาตลอดทั้งปีนะฝรั่งให้ให้ผลตลอดทั้งปีนะครับ
อืม หลังจากที่ว่าปลูกครบเจ็ดเดือนแล้วก็จะทยอยให้ผลเรื่อยๆแล้วช่วงที่ให้มันผลเต็มที่นี่
ครับผม ให้ผลตลอดทั้งปีเลยครับ
คืออายุประมาณสักกี่กี่เดือนกี่ปี
อายุประมาณ
เพราะช่วงแรกเจ็ดเดือนก็ไม่น่าจะไม่น่าจะยังเต็มที่มัน
ไม่ครับผมประมาณ ตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปนะครับ
อ๋อตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไป
อันนี้ก็ได้ปีกว่าๆแล้ว
ครับ
ปีกว่าๆ ประมาณ
ต้นพันธุ์นี้เราใช้เมล็ดพันธุ์หรือว่าใช้
ใช้กิ่งตอนนะครับ
อ๋อใช้กิ่งตอนใช่ไหมครับ
ใช้กิ่งตอน
อืม มันถึงออกผลเร็วใช่ไหมครับ
ครับผม
เกษตรกรที่มีมีความสนใจอยากจะปลูกอันนี้ต้องต้องเตรียมการยังไง ต้องทำยังไงถึงจะพร้อมปลูกพวกนี้ได้
อันดับแรกว่าต้องต้องดูดินของเราก่อนนะครับ
ครับผม
ข้อดูดินว่าเราเหมาะไหมให้
ครับ
ให้ หมอดินหมอดินประจำประจำอำเภอเราก็มีนะครับประจำตำบลเราก็มีให้เข้ามาตรวจเช็คว่า
ครับ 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 อืม
ค่าของดินเรามันเหมาะจะปลูกอะไร
ครับผม
นะครับ มีความเป็นกรดเป็นด่างอันนี้สำคัญนะครับ
อืม ครับผม
ถ้าถ้าถ้าดินเรามีหินน่ะเราจะ เห็นเขาปลูกฝรั่งเขาปลูกลำไยปลูกอะไรอันนั้นก็คือมันจะได้ผลน้อยนะครับได้แต่ว่ามันไม่คุ้มค่า
ครับผม ครับ
นะครับ
ดินที่เหมาะกับมันคือดินยังไงครับ
ดินที่เหมาะกับมันก็คือดินร่วนซุยนะครับดินร่วนซุย
อืมครับผม
ดินร่วนซุยเป็นดิน ริมฝั่งแม่น้ำโขงหรือว่าดินที่
ครับผม
ที่ไม่เหนียวนะที่ไม่เหนียว
ครับ ครับ ฝรั่งเป็นพืชที่ชอบน้ำไหม
คือ ชอบน้ำครับชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขัง
ครับ
นะครับ
ยังยัง สัปดาห์หนึ่งเราต้องรดสักกี่ครั้ง ถ้า
สัปดาห์หนึ่ง
ครับ
สองวันผมลดครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อ สองวันรดครั้งหนึ่ง
ลดประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับ
หนึ่งชั่วโมงหมายความว่าเราใช้ระบบน้ำพุ่ง
ครับ
สายน้ำพุ่ง
ครับ
ครับ
ช่วงที่ให้ผลผลิตเต็มที่หนึ่งต้นนี่ในรอบปีนี้จะให้สักประมาณสักกี่กิโล เคย ดูตรงนี้ไหมครับ
ตอนนี้มันเพิ่ง เอ่อได้ได้ขวบปีแล้วเนาะ
เออได้ขอบปีละ
คงไม่ต่ำกว่า ที่ทำ case study ไว้นะ
ครับ
เอาเป็นต้นไว้ไม่ไม่ต่ำกว่าสิบกิโลนะครับ
ครับผม
ไม่ต่ำกว่าสิบกิโลต้นหนึ่งนะ
อืม ครับผม
ครับเพราะว่าลูกลูกหนึ่งก็ประมาณ ครึ่งกิโลถึงถึงหนึ่งกิโลนะอันนี้
ครึ่งกิโลแล้ว ครับ คือมาตรฐานเลยไซส์มาตรฐาน
ลูก คำมาตรฐาน ไซส์เล็กลงมาแล้วก็ขายราคาอีกราคาหนึ่งถ้าครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลก็กิโลละห้าสิบบาท
ครับผม
ครับ
คือยิ่งลูกใหญ่ยิ่งราคาดี
ลูกใหญ่ต้องมีราคาดีส่วนมากลูกใหญ่นั้น สำหรับผู้มีอันจะกินหรือ จะเป็นของชำร่วยไปฝากเจ้านายหรือไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่
อืม ครับ
วันสำคัญอย่างนั้น
ครับผม
เป็นเป็นผลไม้
ครับ
บางทีมันลูกใหญ่ก็แปลกนะเพราะว่าที่
ครับ
ที่ลูกฝรั่งส่วนใหญ่มันก็จะมีแล้วต่ำกว่าห้าขีดลงมา
ครับ
นะของเราก็จะดูหนึ่งกิโลลูกหนึ่งหนึ่งกิโลลูกสองลูกหนึ่งกิโล
ครับ
สามลูกหนึ่งกิโลประมาณนะครับ
อืม เห็นบอกว่าตรงสวนตรงนี้มีการเปิดเพลงด้วย มันช่วยยังไงครับ
ครับผม คือ ผมมาสังเกตดูว่า
ครับ
ต้นฝรั่งที่ ที่เปิดเพลงนะครับ
ครับ
มันมีอยู่สองกรณีหนึ่งกรณีแรกก็คือเราพูดกับต้นไม้ทุกวันนะมันอยู่ใกล้เราแล้วก็ใกล้เสียงเพลง
ครับ ครับ
เออเป็นไง โตขึ้นแล้วยังได้อาหารอะไรบ้างเนาะวันนี้เนาะ
อ๋อ
แล้วก็พูดกับเขา
ครับ
พูดไปเรื่อยๆนะครับพูดไปแล้วก็เปิดสำหรับเปิดเพลงนั้น
ครับ
ก็สังเกตดูว่าต้นฝรั่งที่อยู่ใกล้ใกล้ตู้เพลงตู้เสียงเพลงนะครับมันจะออกดอกมากกว่า
ครับ
มากกว่าจุดอื่นมากกว่าต้นอื่น
อืมครับผม
แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ พนักงานสวนก็ถ้าอยู่ใกล้เสียงเพลงก็ มักมักมาดื่มน้ำแล้วก็เอาไปแล้วก็เอา ดื่มแล้วก็ลดน้ำไปด้วยประมาณนั้นแหละครับ
อ๋อก็อารมณ์ดีไปด้วย
ก็อารมณ์ดีไปด้วยนะ
อืม
คนคนทำสวนก็อารมณ์ดีนะครับ
ครับ ต้นไม้ก็อารมณ์ดี <chuckles>
ไม่ซีเรียสต้นไม้ก็อารมณ์ดีนะครับแล้วก็เวลา
ครับผม
เราทานนะก็ผลไม้ก็หวานกรอบ
ครับ
นะครับ
ผู้ที่สนใจอยากชิมผลผลิตได้ได้ผลผลิตต้องติดต่อช่องทางไหนครับตอนนี้นะ
ครับผมถ้ามาที่สวนก็ให้ทานฟรีนะครับ
ครับผม
ให้ให้ทานฟรีไม่ได้ซื้อเข้ามาทาน
ครับคนที่อยู่ต่างจังหวัดอยากได้ต้องติดต่อผ่านช่องทางไหนครับ
ผ่านทางทางเฟซนะครับ
ครับผมใช้ชื่ออะไรครับ
ใช้ชื่อณรงค์ออร์แกนิกฟาร์ม
ณรงค์ออร์แกนิกฟาร์มนะครับถ้าเป็นเบอร์โทรก็ตามครับ
ครับผม เบอร์โทรตาม
ตามป้าย
แต่ก่อนเป็นไร่นาสวนผสม
ครับ
สวนฝรั่งริมโขงนะฮะคราวนี้
ครับผม
ก็เลยมาตั้งชื่อณรงค์ออร์แกนิกฟาร์มเพราะเราจะเน้นเกี่ยวกับการ ใช้ชีวภาพ
ครับผม
ครับผม